ตลาดกลางคืนเมืองดานัง พักโรงแรมใกล้ริมแม่น้ำตอนเย็นๆก็มาเดินรับลมกันหน่อยค่ะ ก็รับกันจนหน้าเหนียวตัวเหนียวไปเลยนะคะ บริเวณริมแม่น้ำคนแถวนี้ก็จะมาเดินออกกำลังกายออกมาทำกิจกรรมนอกบ้าน การข้ามถนนที่นี่ก็เหมือนที่ไทยเลยค่ะ แม้จะเดินอยู่บนทางม้าลายก็ยังเสี่ยงตุย รถวิ่งไวไม่เบรกให้เลยบีบแตรก็เก่ง จะข้ามแต่ละทีก็ต้องเดินเนียนๆไปกับคนที่นี่ อยู่กันที่สวนเอเปกนะคะ เป็นสวนสาธารณะริมแม่น้ำฮาน สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสประชุมเอเปกปี 2017 ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือโดมเหล็กที่มีรูปโค้งเหมือนคลื่นทะเล พื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วยพื้นสีเขียวโอบล้อมด้วยดอกไม้เหมาะกับการเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจ จะเริ่มมืดกันแล้วนะคะ ได้เวลาไปตลาดกลางคืนกันแล้วค่ะ เดินจากทางหางมังกรไปหัวมังกร ระหว่างทางตัวของมังกรก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ลมก็พัดแรงดีค่ะ เดินไกลหน่อยแต่ว่าเดินไปด้วยคุยไปด้วยแป๊บๆก็ถึงที่หมายแล้ว เดินลงบันไดมาบริเวณนี้เรียกว่าสะพานแห่งความรัก ตั้งอยู่ริมแม่น้ำฮานที่มีความกว้างใกล้เคียงกับแม่น้ำเจ้าพระยา ประดับตกแต่งด้วยเสารูปหัวใจ ติดกับสะพานมังกรและคาบดากอน สวยมากๆค่ะ และหนุ่มสาวคู่รักก็นิยมที่จะซื้อกุญแจมาคล้องใส่สะพาน เดินข้ามถนนมาก็จะมาเจอตลาดของเราในวันนี้ ก็มีขายของฝากของที่ระลึกร้านเกมร้านเสื้อผ้าแยกโซนกันออกไป มาดูโซนไฮไลท์กันค่ะโซนของกิน ทุกอย่างคือน่ากินหมดเลยคืนนี้อยากมีสัก8กระเพาะ ที่นี่อาหารทะเลเยอะมากค่ะราคาไม่แรง และทุกร้านก็จะมีบริการปิ้งย่าง ต้มยำทำแกงให้เรียบร้อย หลังจากเลือกเมนูเรียบร้อยทางร้านก็จะย่างและนำมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ ถ้ากินง่ายอยู่ง่ายก็มาจบที่มื้อค่ำที่ตลาดนี้ได้ ไม่ได้มีแค่อาหารทะเลเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็มีให้เลือกทาน นี่ต้องจ่ายค่าของก่อนนะคะ ถึงจะไปยืนถ่ายแบบนี้ได้ เราจะขออ้างอิงประสบการณ์ของตัวเองที่ไปดานังมา2ครั้ง การที่จะไปกินอาหารทะเลของที่นี่ ถ้าอยากได้ของสดใหม่ให้ยอมจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงไปกินร้านอาหารที่ไม่ใช่ตลาดนัดค่ะ เพราะกินที่นี่คุณจะได้เจอแบบ mix and match ระดับความสดของอาหารจะแตกต่างกัน มีตั้งแต่เด้งสดใหม่ไปจนถึงเนื้อเละ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกร้านก็ได้ค่ะ ออกจากร้านกินข้าวก็มาหาของกินต่อค่ะ จริงๆท้องก็อิ่มแล้วนะแต่ใจมันรัก จะมากินอย่างเดียวแล้วจบได้ไง มันต้องมีของมาเพิ่ม ขนมครกเวียดนามเนื้อนุ่มแต่เปลือกกรอบ หน้ากุ้งหน้าไข่นกกระทา ของกินมากมายหลายอย่างกินกันไม่หวาดไม่ไหว ตบท้ายด้วยไอติมผัด ไอติมผัดที่นี่ขายดีมากค่ะ คนทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ่าวสาวน้อยเพราะต้องใช้แรงเยอะ ต้องทำให้ไว ใครเดินเมื่อยเขาก็มีร้านนวดข้างทางให้บริการ ขากลับก็ดูคนเต้นออกกำลังกาย ระหว่างทางกลับโรงแรมผับบาร์ก็เยอะมากค่ะ เสียดายกวนที่มาไม่ใช่สายนี้ ส่วนในค่ำนี้ก็อิ่มจนจุกเลยจ้า